นายกรัฐมนตรีดีใจประชาชนได้เงินหมื่น แย้มเฟส2เฟส3กำลังวางระบบโครงการ เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 25 กันยายนที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีจะเริ่มดำเนินการโครงการโอนเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ เฟส2และเฟส3จะเริ่มต่อทันทีเลยหรือไม่ ว่า ตอนนี้กำลังวางเรื่องของระบบอยู่ ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะเป็นผู้ชี้แจงในรายละเอียดทั้งหมด เมื่อถามว่ารู้สึกอย่างไรที่ประชาชนตั้งตารอตั้งแต่เที่ยงคืนเพื่อจะเช็คเงินถือเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจตั้งแต่เที่ยงคืนหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารู้สึกดีใจกับประชาชนด้วยและกับรัฐบาลทั้งหมดอยากให้พายุหมุนลูกนี้ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่ายังมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหลายรูปแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรัฐบาลยังคงเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้ประชาชนมีดิจิทัล ID เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างรัฐบาลและประชาชนทำให้การทำธุรกรรมต่างๆกับหน่วยงานรัฐสะดวกขึ้นโปร่งใสตรวจสอบได้ เช่นการให้เงินช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติการชำระค่าไฟเป็นต้นนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลมีเป้าหมายสำคัญคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่จะเอื้อให้พี่น้องประชาชนใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง มีรอยยิ้มสร้างความเท่าเทียมทางโอกาสเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยให้กลับมาดีอีกครั้ง